แทคยอน สอง พี เอ็ม กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่นิยมในชุมชนแฟนคลับกับการเขียนจดหมายด้วยลายมือสุดซึ้งถึงแฟนคลับทั่วโลกที่เตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการ แต่เหตุผลที่ทำให้เขาต้องเขียนจดหมายแบบนี้มีอะไรบ้างล่ะ และเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกแฟนสาวนอกวงการมีอะไรให้เราเห็นถึงความเป็นจริงของความรักได้บ้างไหม มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เราได้รู้จักกับเรื่องราวของแทคยอนกันเลย เริ่มต้นด้วยการประกาศข่าวดีจากเองเองที่เขียนจดหมายด้วยลายมือเพื่อแจ้งข่าวการแต่งงานของตนเองซึ่งเป็นการเปิดเผยความรักและความเชื่อมั่นในคนที่เขาคบหามายาวนานจนต้องเตรียมเข้าพิธีวิวาห์ในฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบหก นี้จดหมายนี้เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาที่เขาได้เขียนมาตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบซึ่งทำให้แฟนคลับได้รับรู้ความรู้สึกและความคิดของเขาเต็มที่ สวัสดีครับนี่คืออ๊กแทคยอนผมตัดสินใจเขียนจดหมายนี้เพื่อแบ่งปันความรู้สึกของผมกับแฟนๆทุกคนที่รักและสนับสนุนผมมาโดยตลอด สิบเก้า ปีผมรู้สึกว่าผมเป็นคนเหมาะที่จะแจ้งข่าวนี้ให้แฟนๆทราบเป็นกลุ่มแรกผมมีความเชื่อมั่นที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เข้าใจและเชื่อมั่นผมมาเป็นเวลานานพวกเราจะเดินทางไปด้วยกันและผมขอขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งสำหรับความรักและกำลังใจที่ทำให้ผมมาได้ไกลถึงวันนี้ แม้ว่าเขาจะเป็นนักร้องและนักแสดงชื่อดังแต่เขาก็เลือกที่จะมีชีวิตส่วนตัวแบบเรียบง่ายและเลือกแฟนสาวนอกวงการซึ่งทำให้เราเห็นถึงความเป็นจริงของความรักและความสัมพันธ์ที่เขาเลือกมาเป็นเวลานานต้นสังกัด ห้าสิบเอ็ด เค ได้ออกแถลงการยืนยันข่าวดีนี้ด้วยว่าพิธีแต่งงานจะจัดขึ้นแบบส่วนตัวเพราะคู่ชีวิตของเขาไม่ใช่คนดังแต่เขาก็ยังคงทำงานด้วยความรักและความมุ่งมั่นในวงการบันเทิง สวัสดีครับข้าพวกเรา ห้าสิบเอ็ด เค ต้องการแจ้งข่าวการแต่งงานของนักแสดงอ๊กแทคยอนซึ่งเขาจะใช้ชีวิตร่วมกับคนที่คบหามายาวนานพิธีแต่งงานจะเป็นการส่วนตัวเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นขอให้ทุกท่านเข้าใจและสนับสนุนอ๊กแทคยอนอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าแฟนสาวของเขาจะอายุอ่อนกว่า สี่ ปีแต่เขาก็ไม่เคยเผลอให้ความรู้สึกว่ามีอะไรผิดพลาดจนทำให้เขาเป็นสมาชิกคนที่สองของวง สอง พี เอ็ม ที่เข้าสู่ประตูวิวาห์หลังจากวังชานซองที่แต่งงานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีลูกสาวในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ตามซึ่งทำให้เราเห็นถึงความรักและความสัมพันธ์ที่เขาเลือกมาเป็นเวลานาน แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นจริงอยู่หลายปีแล้วแต่เหตุผลที่ทำให้เขาเลือกแฟนสาวนอกวงการมีอะไรให้เราเห็นถึงความเป็นจริงของความรักได้บ้างไหมมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เราได้รู้จักกับเรื่องราวของแทคยอนกันเลยและความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับเรื่องราวนี้มาบอกเลยว่าคุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี มาบอกเลยว่าคุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวของแทคยอนนี้